ผมเริ่มเห็นงานละ เริ่มมีความซน ตัวนี้มันน่าจะลอกได้นะ เพราะมันแตกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองลอกเป็นสีขาวดูนะครับ ในกีตาร์นะ เดี๋ยวจะลอกเป็นปิ๊กการ์ดสีขาวดูนะครับ ก่อนที่จะสั่งมาเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็แกะออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แกะออกไปเรื่อยๆ ก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ส่วนนี้เราก็ทิ้งอยู่แล้วนะฮะ เราจะใช้แค่เนื้อสีขาวแค่นั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ขัดด้วยสว่านและผ้าก็แล้วกันนะครับ ไม่มีหัวขัด ไปเจอสติกเกอร์ทองแดงแดมนะครับ อยู่ที่บ้านก็เลยเอามาแดมตัวภายในของวงจรนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาก็หล่อประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ